สรุปก็มันมื้อนี้พี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งป่า คำเขื่อนแก้วว่ามันสิออกเห็ดให้เก็บบ่ มาก็ยังได้เก็บอยู่ครับ ถือว่าเพิ่นยังออกอยู่หมานกันทุกคนเห็ดปวกไฟยังได้งัดอยู่เด้อครับ ก็ยังมีตุ่มสวยๆหมานตะเลาะตะและทุกคน นี่คันฝน มาอีกจักมือสองมือนี่โอ้พูเลยแหละครับนี่มันกำลังตั้งก็มี ประมาณได้งัดจนได้พี่น้อง
งัดขึ้นไหน
สิบกว่าดอกอยู่
ขายาวตัว
งามเหมือนเก่าดินเพิ่นเริ่มแห้งแล้ว
นี่เอาไว้อยู่รถอีกล่ะ
โทรศัพท์ก็ว่าเป็นใจเนาะครับ แบตเพิ่นกระดับเอง เพิ่นฮ้อนเนาะเพิ่นตัดอัตโนมัติ อือสองดอกนี่ขาวด่วนเลยครับนี่
ปวดตุปุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ครับ พอก็ตาเพียงอาญาติที่เก่าครับ พาพี่
แม่นจ้ะ
พาพี่น้องมา เราปลาไข่เขียวอีกล่ะ
ทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ
วันนี้มาโซนอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรคือเก่าเด้อครับ ลุ้นเบิ่งเห็ดไข่เขียวเพิ่นยังสิออกบ่พี่น้อง
ว่าสิหมานบ่เนาะว่าสิพอบ่ เห็ดไข่เขียว
เพิ่นสิออก ต่อเรื่อยๆหรือเพิ่นสิไหวไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปจ้า
เอาสิหมานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวพ่อกระตาบ่ ไปลุยกันเลยครับ ปลูกตาดหน่อยครับ ไข่เขียว โอ้ของกัดขาเพิ่น เห็ดไข่โพ่นพี่น้องไข่ขาว
เท่าแล้วจักหน่อยแล้วเนาะ
ของกินขาเพิ่น
อืม
ดอกงามๆแต่ของเพิ่นแท้ซื่อๆนี่
อืมก็แต่ว่ายังแข็งกระแดดีอยู่
ครับ
แข็งดีแข็งดี
โอ้ยดอกนี้เนาะพี่
อืมพูดนะ
งามคักเลย
อืม เอาตูมมันบ่เนี่ย
เสียน้อยเพิ่น
อ่านี่
สาม
มันก็จำเป็นต้องเอาแล้วเนาะตะเพียงเนาะ
ครับ
พอเอาอยู่ดอกเนาะ
ได้สูนเพิ่นแล้วได้เปิดแล้วเป็นแล้วบ่ใหญ่ดอก
อืมพอเอาอยู่ดอก อ่า โอเค
ตุ่มกำลังงามครับ เหลืองอ้อยเลยครับ ดุนไปน้ำกันครับมันสีมันซำใดเฮ็ดมันสีไหวหรือมัน สิยังออกต่อเนื่องอยู่เนาะครับ
หมานละพี่น้อง
พูนตุ่มหนึ่งกำลังงาม
ไป เอาตู้ปุ่นเนาะ
โอ้
กำลังงามเลย เอา เพ่งหมานล่ะพี่น้อง
ดอกมันสวยงามเลย
พอแล้วพอแล้ว
สวยงามเลย
ปื๊ด <laughs> ดอกใหญ่ดอกงามเลยพี่น้อง
สุดยอดครับ อืมฮะ
สวยเลยค่ะ
สวยๆเลยครับ
หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วจ้า จุ่มๆงามๆเลย งามๆเลยพี่น้อง
งามขายาวๆครับ
ขายาวๆเลย เดี๋ยวมันจะหินหูอยู่ ใบใหม่บ้าง โอเคจ้ะ มาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ เหลือเครื่องหนึ่ง
จ้า
ตุ่มยังขาวอยู่ครับ คนอยู่ใต้ใบไม้นะ
พ่ออีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วจ้า
กำลังบาน
กำลังบานเลยเนาะ ตะเพ่ง เฮ็ดถุงต้อง
อืม เตียงน้อย
แดงหน่อย แกงแสบ สวยเลยพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดแดง
เก็บทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ กันแดงหนึ่งของ แดงงัดของมันคือ <laughs> เอาแดงดินไปก่อน
แดงดินก็กินแซ่บ เอา พออีกแล้วพี่น้อง จุ่มหนึ่ง มาอีกแล้ว
อืมอากาศเรือบานอยู่ตัวนี่ นี่ขา คนยางเขายางออกยัง เรือบานเนี่ยเจ็บอยู่
ขอต้มนึงพี่น้อง
ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ
เนียน
ฝนตกดินก็แห้งเพราะเป็นดินทรายเนาะครับ
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
ของแท้เหลือเครื่องเดียว ตุ่มงามแล้วได้ตุ่มนึงแล้วไปเอาดอกบานพุ่นทั้งพุ่น
พี่ดอกบานเพิ่นเนาะ
บาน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 
มาตาเพ่ง พอตุ้มแล้วก็พอบ้านเนาะ
อุ้ยกำลังส่งกลิ่นหอมเลยครับ
หอมกลุ่มถีบ
หอมแห้งครับเลย
งาม จุ่มหนึ่งงามๆเลยจ้า
สีเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนสภาพไปก็สภาพดินเด้อครับ
แม่นจ้ะ
เขียวบ่แห้งปานใด
ฝนบ่ตกเนาะ
แต่หอมคือเก่า
พออีกแล้วจ้า ดอกบาน ไข่เขียว เอา เอาเลยจ้าเพ่ง
ดอกมันแข็งดีดีเลยครับ
ฝนมาถึงฝนเนาะ
ก็ดิน เหลืองอ้อยห้อย
โอ้ยสองดอก
สองดอกสีกำลังงามๆเลยครับ อืมดอก อุ้ยหอมคักเลยครับ
สุดสวยเลย พอแล้วพอแล้ว
สวยสวยสวยดอกงามงาม เอ้ย
งาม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 
รถแต่คนได้จังไดวะ
ตัดดอกนี่
เลือดตาได้จังไดเนาะครับ อุ้ยบ่ต้องตัดเลยงามคักเลย
สวย
บานงามๆเลยครับดังหุยเลย
เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง
ดอกมันก็เริ่มหลอดลงน้ำฝ่าฝนคือกันเนาะครับ
มีสามดอก
ไป
พูน พูนเก็บเลยค่ะ สองจุ่มตัวนี้ เอา
กลางทางยางเลยเนาะ
ปาดดอกงามคัก
สีงามครับเลย
เออจ้า อู้ ดอกงามแหงเนาะ
สวยสด
สวยเลย อีกแล้วพี่น้อง
ตูมสวยๆอีกแล้ว
บริสุทธิ์ผุดพองเลยดอก งาม ตะเพ่งตะเพ่ง พี่สองจูมมามา
นี่สองตุ่มครับ
จูมนึง
ดอกนึง
บนนี้สองดอกเนาะ ถูกต้องดอกนึงพี่น้อง สวยเลยอุ้ย
อุ้ยดอกกำลังงามเลย
ดอกงามคัก
สีสวยสดเลย
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
ดอกงามงาม
สวยเลย สุดยอด ดอกหนึ่งสวยๆเลยพี่น้อง สุดยอด อ่ะ สวยๆเลย ตุ่มนี่เนาะ ปวกสองดอก
ตรงนั้นมันปอขาวติ
ปวกขาว
มีสองดอก
กินสองดอกเนาะ มีปูเพิ่นบ่
สองดอก
บานหนึ่งพี่น้อง
ของกินขาเพิ่น อู้ยจุ่ม
งามคัก
พุ่น
เอา
ขายาวลวงสวง
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง บนนี้สามจุ่มเนาะ จุ่มสอง
สอง
อู้จุ่มหนึ่งตั้งปุ่น
จุ่มสามยังไง
หนึ่งสามพี่น้อง
สี่พุ่น
สวย
สี่พุ่นข้างหลังแต่งาม
แม่นบ่
จุ่มสี่ยังแต่งามครับอุ้ย
จุ่มใหญ่จุ่มงามเนาะ
จุ่มใหญ่
ขาเบิ่ง
จุ่มใหญ่ดอกใหญ่เลย
อืมจะจุ่มงาม
อุ้ย ขายาวของเลยจุ่ม
เนาะ
แรงไปหน่อยนึงครับ
เจ้าของปลาเพิ่นกินเนาะ กินเลย
ตรงนี้สามเลยครับ สามดอกสวยๆอืม ของปลาเพิ่นกินอยู่ ขาถูกแทะถูกดอกครับ
ดอกงามเลยจ้ะ
ต้องผุนสอง
อ่ะต้องผุนสองเลย
ต้องผุนสองตูม ดอกงามครับ ขาอ้วนๆเลย
จุ่มสวยๆอีก เอาดอกสวยๆ อีกว่านจ้ะพี่น้อง แตกกระจายเลยเนาะ
ดอกนี้กำลังแตกดาวกระจายครับโอ้ยสูตรนี้คอยกับ ตุ่มเห็ดเท่าตุ่มเพิ่นครับ
เท่า
หลุมหนึ่งพี่น้อง
ตุ่มสวยๆแล้วครับโอ้ยขาอ้วนครับเลย โอ้ยตุ่มขาอ้วนเลยครับ
ตุ่มใหญ่ขาใหญ่เนาะ
กำลังแตกดาวกระจายเลยครับดอกนี้
นี่ ว่าเพิ่นออกเร็วอยู่เนาะ
ตุ่มสวยๆเลยครับ คู่แฝดครับ บ่เห็นมองเพิ่นครับ บ่มีบ่
ดอกเดียวเนาะ
บ่มีห้อยเอาดอกแต่เห็นดอกเดียว ทีนี้ก็สวย งาใหม่เพิ่นบังเนาะครับเพิ่นได้ บานเพิ่นได้ <laughs> บังตาคนรู้ดอกงามเด้อครับ ตุ่ม
ตุ่มหน่อย
ตุ่มน้อยสองตุ่มพุ่น ค่อยๆเครือ พันเครืออืม ตุ่มน้อยสอง งาใหม่บังไว้เพิ่นเลยบานได้ครับเหลือตาคน ตุ่มเหนียวในทางคนยางเลยครับ
ถุงต้องงามเลย
ขา
ขาอ้วนตุปุ
อุ้ยขายาวเลยครับ เห็ดก็ถือว่าเพิ่นขึ้นเร็วท่านคนอยู่เด้อครับ ตุ่มขาวนวดเลยครับ อือ
อ้วนเนาะ
ตุ่มกำลังสวยอวบ
อืม
สอง
สอง
มาแต่ดอกเดียว หมดไปแล้วนี่กลางคืนนี่สิเห็นง่ายกว่ากลางเว้นด้วยครับ เห็นไก่น้ำ ประมาณได้งัดจนได้พี่น้อง
งัดขึ้นไหน
สิบกว่าดอกอยู่
ขายาวตัวละ
งามคือเก่าดินเพิ่นเริ่มแห้งแล้ว
มีดเอาไว้อยู่รถอีกล่ะ
เสียม
โอ้เสียไหมล่ะ
มางัดหลังช่วงท้ายพอดีครับ เห็นไหม โทรศัพท์เพิ่นหอนว่า
ขาหักไหมฟัน
แฟตเพิ่นก็อันนั้นอย่างดี แฟตแฟตเพิ่นก็
นั่นดับอีกล่ะ
แฟตเพิ่นก็ดับเอง โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเนาะครับ แฟตเพิ่นก็ดับเอง เพิ่นหอนน้องเพิ่นตัดอัตโนมัติ อือสองดอกนี่ขาวด่วนเลยครับนี่
ปวดตุปุ
ตัวนี้กำลังตุ่มงามครับ
อืม ที่หักใหม่
เราเสียมเข้ามานำเราเสียมเข้ามาประมาณครับ
<laughs> เลยขานถือ เป็นหักบ่ยาวดอก
มีขาสั่นสามดอก ทางพีซีครับซีหาดอก ดินแห้งเพิ่นก็เริ่มแตกดาวกระจายแล้วครับ แต่ขาเพิ่นยังอ้วนอยู่ ขาอ้วนขายาวอยู่
ไหลดินก็จะขายาวเนาะ
จุ่ม จุ่มสามดอกวงหนึ่งจึงขาสั่นจุ่มขายาวคือจุ่มแหลกอยู่
ดินแข็งดิ
นี่เพิ่นอยากออกอีกอยู่ครับดินดินเริ่มแห้งแล้ว หมูใหญ่อยู่เด้อครับ ขาขาวๆยาวๆคือเก่าครับ จุ่มสันอยู่สามดอกเองนอกนั้นยาว สรุปประมาณมื้อนี้พี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งป่า คำเขื่อนแก้วว่ามันสิออกเห็ดให้เก็บบ่ มาก็ยังได้เก็บอยู่ครับ ถือว่าเพิ่นยังออกอยู่ หมานกันทุกคนเห็ดปวกไฟยังได้งัดอยู่เด้อครับ ก็ยังมีตุ่มสวยๆหมานตะเลาะตะและทุกคน นี่คันฝน มาอีกจักมือสองมือนี่โอ้พูเลยแหละครับนี่มันกำลัง ตั้งก็มี พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ นี่ก็ถือว่ายังออกยังหมานกันอยู่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพื่อนก็ยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอเป็นคนไตในจะคืน กลับบ้านละค่ะ
เป็นคนเหนียมาโดนนะแม่นบ่
เป็นคนเหนือมาดนล่ะ
เป็นคนไต่ในจักมือ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกเทือนแล้วมาเก็บออกพึ่งใส่ถุงปุ๋ยพี่น้องเบิ่ง ตุ่มก็หลาย มันก็ยังมาเห็ดปลวกไฟอยู่เด้อครับ หมู่หนึ่ง นี่เห็ดกอแดงนำ ขนาดว่าคนหาซุมื้อเทิงเขาเจ้าไต่กลางคืนเทิงกลางเว้นบางพี่น้อง ยังมีดอกบานอยู่ เทิงบานเทิงตูมตูมก็งามๆตูมก็ได้หลายครับนี่ เห็ดกระตาเดียวเด้อครับนี่ เห็ดกระตาหน่อยนี่บ่กระตาน้อยๆต้องเก็บออกมา ใหญ่เต็มถุงปุ๋ยเลย